GPS News
สนับสนุนช่วงโดย
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
เมื่อเร็วๆนี้ XPeng ประเทศไทย จัดงานใหญ่ XPeng Carnival ยกขบวนยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะครบทุกรุ่น พร้อมเปิดตัว X9 Luxury Special Color Edition อีกทั้งรถผู้บริหารป้ายแดง ไมล์น้อย ข้อเสนอสุดพิเศษ ณ ศูนย์การค้า DM Quartier XPeng ประเทศไทย ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ ระดับพรีเมียม ไฮเทค XPeng ภายใต้บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน หรือ MGC Asia จัดงานสุดปัง XPeng Carnival ผสมผสานระหว่างบรรยากาศงานเทศกาลคาร์นิวัลกับยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับพรีเมียมไฮเทค พร้อมเปิดตัวรถตู้ไฟฟ้าทรงสปอร์ตอัจฉริยะ สีพิเศษ X9 Luxury Special Color Edition สะท้อนความหรูหราขั้นสุด พลาดไม่ได้รถผู้บริหารป้ายแดง ที่มีให้เลือกสรร พร้อมรับข้อเสนอจุใจ อภิวัฒน์ สิงห์ทวีศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร XPeng ประเทศไทยกล่าวว่า กว่า 1 ปีที่ XPeng รุ่น G6 และ X9 ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีคนไทย และสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง เพื่อตอบรับกระแสดังกล่าว พร้อมฉลองโอกาสที่รถตู้ไฟฟ้าทรงสปอร์ตอัจฉริยะ XPeng รุ่น X9 มียอดจดทะเบียนอันดับหนึ่งในกลุ่ม MPV ไฟฟ้าในเดือนกันยายน และสำหรับไตรมาสที่ 3 เราจึงตั้งใจจัดงานใหญ่นี้ พร้อมถือโอกาสเปิดตัวรถรุ่นไฮไลท์อย่าง X9 Luxury Special Color Edition ที่ล้ำด้วยดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยี AI ผลิตขึ้นในจำนวนจำกัด นอกจากนี้ยังมีรถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อย การันตีคุณภาพกว่า 20 คัน โดยรถผู้บริหารป้ายแดง G6 ราคาเริ่มต้น 899,000 บาท ขณะที่ X9 เริ่มต้น 2,290,000 บาท พร้อมดีลดีๆ ที่ยากจะปฏิเสธ Leap Motor ประเทศไทย เดินหน้าขยายพอร์ตสินค้าในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเปิดตัว Leap Motor B10 รถยนต์ไฟฟ้าใหม่ล่าสุดในกลุ่ม C Segment ที่มาพร้อม 3 รุ่นย่อยได้แก่ Life Style และ Design เปิดราคาเริ่มต้นเพียง 698,000 บาท พร้อมแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองสิทธิ์ภายในวันที่ 10 ตุลาคม รับส่วนลดทันที 10,000 บาทสำหรับลูกค้า 1,000 สิทธิ์แรก และสามารถรับรถได้ทันทีหลังเปิดตัว Leap Motor B10 มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 8 วินาที ขับเคลื่อนล้อหลัง รองรับโหมดการขับขี่ 3 รูปแบบ และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีให้เลือก 2 ขนาดแบตเตอรี่ ได้แก่ ระยะทาง 442 กิโลเมตร และระยะทาง 516 กิโลเมตร รองรับการชาร์จเร็ว DC สูงสุด 168 กิโลวัตต์ จาก 30-80% ใช้เวลาเพียง 20 นาที จุดเด่นของ Leap Motor B10 คือเทคโนโลยีโครงสร้าง Cell to Chassis 2.0 ที่เพิ่มความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ รวมถึงระบบปฏิบัติการ Leaf 3.5 OS ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ได้โดยตรง นายธวัชชัยจึงสงวนพรสุข กรรมการบริหารบริษัท พระนครยนตรการจำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Leap Motor อย่างเป็นทางการในประเทศไทยกล่าวว่า การเปิดตัว B10 เป็นอีกก้าวสำคัญของแบรนด์ในการสร้างทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคไทย เรามุ่งมั่นนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าที่มีสมรรถนะดี เทคโนโลยีล้ำสมัย และคุ้มค่าที่สุด เพื่อยกระดับมาตรฐานการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในไทย และสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมพลังงานสะอาดในอนาคต Leap Motor B10 เปิดตัว 3 รุ่นย่อย แบต 2 ขนาด เริ่มต้น 698,000 บาท ทั้งนี้ Leap Motor ประเทศไทย ตั้งเป้าขยายโชว์รูมให้ครบ 30 แห่ง ภายในปี 2570 และเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าทันที หลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมใหม่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไทย เมื่อเร็วๆนี้ รถยนต์ของ Next Point รถบัสไฟฟ้าขนาด 7.6 เมตร ได้รับสมาชิกจากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย มุ่งตรงไปยังบริษัท Absolute Assembly จำกัด อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อไปถึงได้เข้ารับฟังการบรรยายแนะนำบริษัทและโรงงานก่อนเข้าเยี่ยมชมสายการผลิตจริง โดยบริษัท Absolute Assembly จำกัด ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือระหว่างกลุ่ม EA และกลุ่ม Next Point เป็นโรงงานผลิตและประกอบรถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ทุกประเภท ทั้งรถหัวลาก หัวรถจักร รถเมล์ รถทัวร์ รถบรรทุกขนาดเล็ก เรือ รถกระบะเป็นต้น ทำครบวงจร ตั้งแต่การผลิต การประกอบ จัดจำหน่าย ตลอดจนการขาย และให้บริการหลังการขายแบบครบวงจร แห่งแรกของคนไทย มุ่งเน้นการผลิตยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และยานยนต์พลังงานทางเลือก โดยใช้เทคโนโลยีการประกอบที่ทันสมัย และระบบควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การชุบสีตัวถัง ซึ่งที่โรงงานแห่งนี้มีบ่อชุบสีตัวถังที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สามารถนำรถบัสความยาว 12 เมตร ลงไปชุบได้ทั้งคัน ด้วยระบบ EDP จากนั้นจึงเข้าสู่การประกอบโครงสร้างตัวถัง ระบบขับเคลื่อน จนถึงการตรวจสอบความปลอดภัยในเรื่องของการขับเคลื่อน การเบรก พร้อมทดสอบการขับขึ้นเนิน ลงเนิน ขับบนพื้นผิวขรุขระ และการขับลงน้ำ ก่อนส่งมอบรถยนต์ให้ลูกค้า และบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำ โดยเฉพาะแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า โดยคณะสื่อมวลชนได้รับฟังการบรรยายสรุป เกี่ยวกับระบบการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสำคัญของระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ไปจนถึงขั้นตอนการทดสอบคุณภาพขั้นสุดท้าย ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้า โรงงานแห่งนี้อยู่ภายใต้การดำเนินงานของ Edison Motors และ Energy Absolute หรือ EA ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล เมื่อเร็วๆนี้ MGC Asia Mobility Expo 2025 จับมือพันธมิตรยักษ์ใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ The Ultimate Deals of the Year เปิดตัว New BMW The i7 eDrive 50 M Sport ครั้งแรกในไทย พร้อมจัดแสดงยนตรกรรมในเครือ และแบรนด์พาร์ทเนอร์ครบทุกกลุ่ม พร้อมข้อเสนอที่คุ้มค่า 9-13 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ดร.สรรหวุฒิ ธรรมชนวิริยะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชนกล่าวว่า นับเป็นโอกาสดีที่เราได้จัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ประจำปีขึ้นอีกครั้งกับ MGC Asia Mobility Expo 2025 โดยความพิเศษเหนือสิ่งอื่นใด คือความมั่นใจของลูกค้า ที่จะต้องได้รับประสบการณ์ที่ประทับใจ ทั้งในด้านสินค้าและการบริการ ทำให้ MGC Asia Mobility Expo เป็นงานที่คนรักรถตั้งตารอ โดยใช้พื้นที่การจัดงานกว่า 2,500 ตารางเมตร ครอบคลุมทั้งชั้น M ชั้น 1 2 และชั้น 3 นอกจากนั้นในทุกๆวันยังมีกิจกรรมสำหรับครอบครัวให้ได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่ม อาทิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ก้องสหรัฐ อะคูสติกโชว์ โชว์มายากลพิเศษ Illusion Magic Show และการแสดงอันน่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย สัมผัส Rolls-Royce Aston Martin ตำนานแห่งรถสปอร์ตสัญชาติอังกฤษ Maserati MC Pura Super Sport Car รุ่นล่าสุดให้สัมผัสครั้งแรก Millennium Auto Group จัดแสดงยนตรกรรม BMW ครบทุกกลุ่ม ทั้งรถเครื่องยนต์สันดาป รถยนต์ไฟฟ้า 100% Plug-in Hybrid ตอบโจทย์ทุกไลฟ์ MINI Millennium Auto เปลี่ยนพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งให้เป็นเวที battle ระหว่างรถใหม่ป้ายแดงและ MINI Next รถมือสองคุณภาพพรีเมียม พร้อมข้อเสนอสุดคุ้มค่า บริษัท BYD Auto ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยบริษัท เรเว่ ออโตโมทีฟ จำกัด ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่ ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์พลังงานใหม่ BYD และเดนซ่าอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ร่วมฉลองอีกความสำเร็จในโอกาสที่ BYD ประเทศไทย ส่งมอบรถยนต์พลังงานใหม่ครบ 100,000 คันของประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงความไว้วางใจที่ผู้บริโภคชาวไทย มีให้นวัตกรรมและคุณภาพของรถยนต์ BYD ทั้งยังพิสูจน์ขีดความสามารถในการผลิตรถยนต์จากโรงงานของไทย ที่สำคัญยังช่วยลดมลพิษจากท้องถนนได้อีกด้วย พร้อมกันนั้นยังมีการมอบรางวัล BYD คุนหลุน Award ให้ผู้จำหน่ายและพนักงานขาย BYD ซึ่งมีผลงานยอดเยี่ยมทั้งในด้านยอดขายและการให้บริการ BYD Sealion 6 DMI รถยนต์พลังงานใหม่จาก BYD คันที่ 100,000 ของไทย การันตีคุณภาพด้วยยอดจดทะเบียนรถยนต์สะสมสูงเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มตลาดรถยนต์ขุมพลัง PHEV และผู้ที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้รถยนต์พลังงานใหม่จาก BYD เป็นคันที่ 100,000 ของประเทศไทย คือนายกร ทัพรังสี นายกสมาคมมิตรภาพไทยจีน โดยรุ่นที่เลือกคือ BYD Sealion 6 DMI รถยนต์ SUV พรีเมียมขุมพลัง PHEV แบบ DMI Super Hybrid หนึ่งในรถยนต์ 4 รุ่นที่ผลิตขึ้นโดยโรงงาน BYD ประเทศไทย ซึ่งไม่ได้ผลิตเพื่อการจำหน่ายภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังผลิตเพื่อการส่งออกอีกด้วย โรงงานแห่งนี้ยังเป็นโรงงานผลิตรถยนต์แห่งแรกของ BYD ที่ตั้งอยู่นอกประเทศจีน พร้อมเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศไทย ผ่านการจ้างแรงงานไทยมากฝีมือ และยังร่วมพิสูจน์ให้นานาชาติได้เห็นถึงศักยภาพการผลิตรถยนต์คุณภาพโดยฝีมือคนไทย ความสำเร็จในประเทศไทย แต่ยังเป็นการการันตีผลงานที่โดดเด่น ทั้งในเรื่องของยอดขายสะสมสูงสุด และให้บริการลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมที่สุด
GPS Test Drive.
Ford Ranger Wildtrak V6 โดดเด่น ด้านระบบส่งกำลังและความสบายในการเดินทาง นี่คือรถกระบะขนาดค่อนข้างใหญ่ที่มีเทคโนโลยีมากกว่านิยามวิทยาศาสตร์ มองเผินๆ Ranger Wildtrak ก็เหมือนกับกระบะคันโตทั่วไปที่เรียกร้องความสนใจด้วยเรือนร่างบึกบึน มีเพียงสัญลักษณ์ V6 พลาสติกสีดำตรงบริเวณแก้มข้างเท่านั้นที่บ่งบอกถึงพละกำลังที่หลบซ่อนอยู่ภายใน อุปกรณ์ทุกอย่างออกแบบให้รองรับการใช้งานหนัก รวมถึงสมรรถนะที่เน้นพลังงานในรูปแบบของแรงบิด การออกแบบสไตล์อเมริกันนั้นโดนใจคนไทยไม่น้อย รถกระบะไลฟ์สไตล์ยังคงได้รับความน่าเชื่อถือสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย และความสามารถด้านการออกแบบก็เป็นส่วนหนึ่งของ Ranger Ford Ranger Wildtrak V6 3.0 ดีเซล ตัวถังทั้งยาวและกว้าง ตัวถังเหลี่ยม ทำให้รถดูเป็นทรงกล่อง ซึ่งสไตล์การออกแบบก็ลอกมาจาก กระบะรุ่นต่างๆ ในลายรถกระบะของ Ford ที่ขายในสหรัฐอเมริกา ไฟวิ่งตอนกลางวันทรง C คือเอกลักษณ์ใหม่ของ Ranger มาพร้อมระบบไฟอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ที่ทำงานได้ดีสูสีกับรถยุโรป ด้านหน้าบึกบึน โป่งซุ้มล้อพองาม และกราฟิกสัญลักษณ์ Wildtrak ที่ด้านหลัง วิศวกรของ Ford ได้เพิ่มความอเนกประสงค์ของรถกระบะคันนี้ ด้วยการเพิ่มที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายให้กับตัวถังด้านหลังของซุ้มล้อหลัง ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน ฝาท้ายแบบผ่อนแรงยกปิด มีรูสำหรับยึดเพื่อให้สามารถใช้เป็นโต๊ะทำงาน พื้นที่เก็บสัมภาระมีขนาดใหญ่ ตอบสนองข้อกำหนดน้ำหนักบรรทุก 1 ตันสำหรับรถปิกอัพ เพื่อให้ผ่านคุณสมบัติเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ มิติตัวถังยาว 5,370 มิลลิเมตร กว้าง 1,918 มิลลิเมตร สูง 1,884 มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ 3,270 มิลลิเมตร ห้องโดยสารเต็มไปด้วยอุปกรณ์ตกแต่ง เบาะปรับไฟฟ้า พนักพิงหลัง ปักตราสัญลักษณ์ Wildtrak พวงมาลัยสี่ก้านหุ้มหนังแท้ เย็บด้ายสีเดียวกับตัวเบาะ หน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 12 นิ้ว ระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อกับโปรแกรม SYNC 4 เวอร์ชันล่าสุดของ Ford เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ไฟ LED ระบบเปิดประตูและสตาร์ทรถ โดยไม่ต้องใช้กุญแจ อย่างไรก็ตาม แม้ว่า Wildtrak จะมีอุปกรณ์ครบครัน แต่ก็ไม่ใช่รุ่นท็อปในกลุ่มนี้แล้ว เนื่องจากตำแหน่งดังกล่าว ถูกยกให้กับ Raptor นั่นเอง พวงมาลัยแบบ 4 ก้านไม่มีแป้น Paddle Shift แต่ใช้การกดปุ่มข้างคันเกียร์แทน พวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำเงา มีสวิตช์สั่งงานมัลติฟังก์ชันมาให้เพียบเหมือนเดิม พวงมาลัยมีขนาดพอดี ออกแบบให้จับได้ถนัดมือ ปรับตั้งได้ 4 ทิศทาง ทั้งใกล้ไกลและสูงต่ำ สวิตช์มัลติฟังก์ชันใช้สำหรับการปรับตั้งค่าต่างๆ เช่น ระบบปรับตั้งความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control สวิตช์เลือกดูข้อมูลการขับขี่ผ่านจอ Multi Information Display ที่ด้านขวาและซ้าย ปรับความดังของลำโพง ปุ่มรับหรือวางสายโทรศัพท์ในระบบบลูทูธ ปุ่มระบบสั่งงานด้วยเสียง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V6 3.0 ลิตร 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตร รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล B20 ขึ้นไป ปริมาตรความจุ 2,993 ซีซี กระบอกสูบ 84.0 มิลลิเมตร ช่วงชัก 90.0 มิลลิเมตร ลำดับการจุดระเบิด 1-4 2-5 3-6 อัตราส่วนอัดกำลัง 16.0 ถึง 1 เพลาลูกเบี้ยวแบบคู่ Dual Overhead Cam กำลังสูงสุด 250 แรงม้า ที่ 3,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,250 รอบต่อนาที มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด แบบ e-shifter ระบบส่งกำลังพ่วงกับชุดขับเคลื่อน 4 ล้อ ระบบจะเปลี่ยนจาก Two Wheel Drive เป็น Four Wheel Drive ได้ ผ่านปุ่มกลมแบบหมุนหลังซุ้มคันเกียร์ ตำแหน่งการขับเน้นนั่งสูง ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน ด้านหน้าทรงเหลี่ยม ทำให้มีพื้นที่ฝากระโปรงหน้าที่อาจบดบังสิ่งที่อยู่ข้างหน้า Wildtrak V6 จึงมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ช่วยจอดด้านหน้าและระบบกล้อง 360 องศา ที่แสดงมุมมองบนหน้าจอสัมผัส ความละเอียดสูง เบรกมือไฟฟ้า มาตรฐานมลพิษยูโร 5 เครื่องยนต์แรงบิดดีตั้งแต่รอบต่ำ ออกตัวก็ดึงหลังติดเบาะ พร้อมอาการฟรีทิ้งของแรงบิด 600 นิวตันเมตร ความเร็วไหลไปที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงบิดรอบกลางๆถึงปลายก็ยังดึงใช้ได้ แต่ออกมาในลักษณะที่ราบเรียบ เหมาะสมกับการทำความเร็วต่อเนื่องเมื่อวิ่งบนไฮเวย์ การทำงานของเกียร์ 10 สปีด ในตำแหน่งเกียร์ 8 9 และ 10 ที่ช่วยลดรอบเครื่องยนต์ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง เมื่อวิ่งด้วยความเร็วคงที่ เครื่อง V6 มีเสียงการทำงานที่เบามาก รวมถึงการเก็บเสียงจนทำให้แปลกใจ คันเกียร์อิเล็กทรอนิกส์แบบสั้นสำหรับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด มีความรู้สึกและการทำงานที่ดี กระปุกเกียร์นั้นทำงานได้ยอดเยี่ยม ในบางครั้งก็ต้องกระโดดข้ามเกียร์เพื่อปรับอัตราทดให้สมดุลและว่องไว ซอฟต์แวร์ควบคุมการทำงานของเกียร์ 10 สปีด ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ไม่มีอาการชักช้า ช่วงล่างด้านหน้า Double Wishbone Coil Spring เหล็กกันโคลงด้านหลัง Leaf Spring แหนบซ้อน ระบบเบรก ด้านหน้าดิสเบรก พร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังดิสเบรก พร้อมครีบระบายความร้อน Ford Ranger Wildtrak V6 ราคา 1,519,000 บาท ที่ได้รับการยกระดับปรับปรุงใหม่ทั้งหมด สรุป Ford Ranger Wildtrak V6 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะสมรรถนะสูง ที่ขับขี่ได้ดีเยี่ยม ทั้งบนถนนดินดำและออฟโรด ที่มาพร้อมออปชั่นความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ทันสมัย หากมีงบประมาณเพียงพอ รุ่นนี้จัดว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปค่ะ
GPS Motorsport
Toyota Gazoo Racing Thailand ทีมแข่งรถที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จอย่างสูงของวงการมอเตอร์สปอร์ต ภายใต้การสนับสนุนของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ลุยต่อศึกมาราธอนทางเรียบ พิสูจน์ความแข็งแกร่ง เจ้าแห่งมาราธอนทางเรียบ ครองโพเดียมทุกรุ่น ในรายการ RAAT Thailand Endurance Championship 2025 การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมาราธอน ชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2568 สนามที่ 2 และ 3 ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ กลับมาสู้กันต่อในสนามทางเรียบรูปแบบมาราธอนครั้งนี้ แบ่งการแข่งขันออกเป็น race 2 ระยะเวลา 4 ชั่วโมง และ race 3 ระยะเวลา 5 ชั่วโมง Toyota Gazoo Racing Thailand จัดทีมแข่งลงสนาม จบการแข่งขันผลปรากฏว่า รุ่น D2 Touring Car ด้วยรถ Toyota Corolla Altis GR Sport หมายเลข 19 ขับโดยสุทธิพงษ์สมิตชาติ ณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ และมานัท กุละปาลานนท์ แชมป์สนามแรกของปี เดินเกมดี ปิดจบการแข่งขัน race 2 คว้าอันดับ 2 ทั้งในรุ่นและแบบ Overall รวม 117 รอบสนาม และ race 3 จบอันดับ 2 ทั้งรุ่น และแบบ Overall รวม 145 รอบสนาม ขณะที่รถหมายเลข 20 ขับโดยณัฐพงษ์หอทองคำ กรันสุภพงษ์และอัครพงษ์อัคนีนิโรธ จบการแข่งขัน race 2 ในอันดับ 3 ของรุ่น และ 4 แบบ Overall รวม 116 รอบสนาม และ race 3 ในอันดับ 3 ของรุ่น และแบบ Overall รวม 143 รอบสนาม รุ่น D3 Compact Car ด้วยรถหมายเลข 39 Yaris HB Turbo ขับโดยณดลวัฒนธรรม กฤษวสุรัตน์และชิบะเคนทาโร่ ปิดเกม race 2 ในอันดับ 2 ของรุ่น และ 5 แบบ Overall รวม 115 รอบสนาม และ race 3 ในอันดับ 2 ของรุ่น และ 5 แบบ Overall รวม 142 รอบสนาม และหมายเลข 29 Yaris Ativ ขับโดย นรรัตน์อภิวาท และไอตันอัสดาธร จบ race 2 ในอันดับ 3 ของรุ่น และ 6 แบบ Overall รวม 114 รอบสนาม และ race 3 ในอันดับ 5 ของรุ่น และ 9 แบบ Overall รวม 137 รอบสนาม สุดท้ายในรุ่น Super NZ Lady ด้วยรถ Vios CVT หมายเลข 89 ขับโดยกิติยา ธีรวัฒน์วาที ป้ายปายโอริโอ และสิริภากร แยบยนต์ทำผลงานดีไม่แพ้รุ่นใหญ่ จบ race 2 ในอันดับ 1 ของรุ่น และ 18 แบบ Overall รวม 101 รอบสนาม และ race 3 ในอันดับ 1 ของรุ่น และ 27 แบบ Overall รวม 121 รอบสนาม แฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตร่วมติดตามชมภาพการแข่งขันได้ที่ Facebook Toyota Gazoo Racing Team Thailand
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
วันนี้รับไปใส่กันค่ะ เสื้อยืดสวยๆ จากทีมแข่ง พิมพ์ชื่อที่อยู่และส่ง SMS มาที่เบอร์ 081-555-8741 และสามารถติดตามข่าวสาร รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ได้ในแฟนเพจ Facebook GPS เส้นทาง focus และเว็บไซต์ gps เส้นทาง focus .com ค่ะ